ในที่สุดนายก็ใส่จนได้
โอเคครับผมก็กราบสวัสดี
ความจริงมันไม่ดีแล้วนะถึงใส่แล้วก็ไม่เก่งนะใจแอนนะเชื่อฉันเถอะ
ครับท่านผู้ชมเลยครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม นี้นะครับ อะไรไม่รู้ครับ
กินไม่ได้
ตัวท้ายก็เป็น อะไรไม่รู้ครับ
ใช่แล้วล่ะนอกจากว่าจะมีใครเป่านกหวีดอันนี้เรียกเท่านั้นถึงจะกินได้นะนะ
โอเค เราจะไปเล่นโหมดอะไรนะครับ เนี่ยหาโหมด เนี่ยหาโหมดกัน โอเคน่าจะเป็นโหมดเนี้ย เดี๋ยวค่อยใส่ชื่อนะช่วงนี้ยังไม่ได้อยากใส่ ชื่อมากเท่าไหร่นะ อ้าวได้อยู่สีแดงนะครับผม ผมก็ยังไม่รู้ว่าแมปนี้เป็นแมปอะไรเนี่ย
ใจแอนเหรอ
ใช่เลยแล้วก็เธอจะต้องเอานกหวีดไปแจกทุกคนเรียกฉันนะเข้าใจนะฉันวางหน่อยนะ
ดีจังเลย เออเชื่อฉันเถอะอย่าอิจฉาเขาเลย ทำไมอ่ะ กินไปก็จะรู้สึก ด้วยนกหวีดอันนี้นะเหรอ
โอเค
ใช่แล้วล่ะจ้ะ ช่วยหน่อยนะ ใจเย็นนะเหรอ เอออย่าไปถือสาอะไรเขามากนะเอาไปเลยเอาไปเอาไป นายช่วยหน่อยก็แล้วกัน
ซุปเปอร์ใจแอนเหรอ ที่ว่าใจแอนร้านขายเหล้าใช่ไหม
ไม่ใช่ซุปเปอร์คนนั้นหรอกนะ
ยังไงก็ใจแอนจะมาหาอย่างนั้นเหรอไม่เอาหรอกนกหวีดแบบนี้ไม่เอา
อย่าพูดแบบนั้นสิทุกคนก็ไม่ค่อยเต็มใจจะรับแต่ว่าช่วยรับให้หน่อยก็แล้วกันถึงไม่ออกก็ช่วยเหลือกันหน่อยเถอะนะ
โอเค
ไม่มีทางเลือกเอาก็เอานะและจะพยายามไม่เป่ามาหรอก
ขอโทษนะ ซูเปอร์ใจแอนจะมีใครต้องการใช้ซูเปอร์ใจแอนบ้างไหมครับเวลามีเรื่องเดือดร้อนแล้วก็ซูเปอร์ใจแอน
โอเค โอเค
จะบ้าหรือไงใจแอนจะมีที่ไหนกันให้ออกไปหาเรื่องเดือดร้อนที่เกิดขึ้นแล้วก็แย่
เริ่มเกมแล้วนะครับผม
เลยอะที่หาที่ไหนอะ
เกมนี้ครับ
แล้วทีนี้ทำไงดีฮะ
เราจะบวก damage อุ้ยมันไม่สีฟ้ามันโหดจังวะ เฮ้ยสีฟ้ายังโหดอะ
ฉันก็โดนเหมือนกันเลยนะ
ไม่เหมือนกันนะเป็นเพราะเธอชอบหาเรื่องมาถึงได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้นะ
โอ้ยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที
damage
เสียงนกหวีดขอความช่วยเหลือเวลาที่ฉันจะต้องออกไปช่วยแล้ว
นี่นะครับ มันไม่ตัวใหญ่ยังวะ จัมโบ้เปล่า ใช่เปล่าอันเนี้ย แต่ damage นี่สีแดงนะ แรงนะ
ก็จะต้องถูกใจแอนต่อยฉะนั้นฉันขอต่อยก่อนเดี๋ยวนี้ stop โบกเฮ้ย ผู้พิทักษ์สันติสุขเพื่อปวงประชานี่คือซุปเปอร์ใจแอนออกมาแล้ว
โอเค
โนบิตะถ้าฉันอยู่เธอสบายใจได้เลยล่ะ
ครับ
อุ้ยยังอุ้ยกูเกลียดกูเกลียดกูเกลียด เดี๋ยวยิงได้เปรียบได้เปรียบเอ้า
เป็นยังไงจำไว้ หรือยังอย่าทำแบบนี้อย่าทำให้เห็นรู้ไหม ครับ
Damage มัก ความอึด
ถ้าอยู่กับแกแล้วก็เรียกได้ทุกเวลาเลยนะ
ชนถ้าชนแล้วนะครับ
ลาก่อนละกัน
อันนี้คือความอึดนะครับ
น่าโมโหทำเป็นเก่งนี่จะได้ทุกเวลาโถ่เอ้ยลูกบิดแบบนี้ไม่เอาหรอก
นี่ แค่เพิ่มความอึดนะครับไอ้แบบนี้มันจะเพิ่มความอึด แล้วเดี๋ยวเราก็จะอัปเกรดนะครับเดี๋ยวเรา
ชิซุกะ ฮะนาบิตะเหรอ
โอเคนะครับ
อะไรอยู่เหรอ คือว่า
นี่แน่นะครับ เฮ้ยเราจะฮิวบ้างนะครับเราไม่ได้เอาฮิวบ้างนะครับเดี๋ยวเราฮิวไม่ได้นะครับเดี๋ยวเหลือเลือดเราไม่รีนะครับ
โอ้จริงด้วยฮะ หินก้อนนี้รู้สึกจะใหญ่มากใช่ไหมก็เลยทำให้ขุดลำบากถ้าอย่างนั้นก็ให้ซุปเปอร์ไจแอนท์มาช่วยสิ
ฮิวนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกนะตอนนี้ไจแอนท์กำลังภาคภูมิใจอยู่คิดว่าเขาต้องเต็มใจช่วยแน่ๆ
โอเค
ก็ตกลงแล้วกัน
มาแล้ว โนบิตะรังแกผู้หญิงยังไงกันแบบนี้
ทำผิดแล้วนะเพิ่งพูดอะไรอย่างนั้นเล่า คือว่า
โอเค
แบบนี้เลย ก้อนหินแบบนี้ถึงแม้จะ2 ถึง 3ก้อนก็สบายมากเลยล่ะ
จริงเหรอจ้าโอ้โชคดีจังเลย
เอาละ
โอ้โห
ซุปเปอร์แจนเฮ้ยเฮ้ย
อู้หนามพิฆาต อาจจะ damage แรงก็ได้นะครับผม
จังเลยเก่งจังเลย
เฮ้ยเราต้องหนีนะเราต้องหนีแบบนี้นะครับ
และแล้วต่อไปนี้กรุณาเรียกฉันว่าซุปเปอร์ใจแอนนะอย่าลืม
เดี๋ยวเราจะ speed boost นะครับ
นั้น goodbye ลาก่อน
speed เปล่าวะอันไหน speed boost อะ speed boost เนี่ยแต่อันนี้
ภูมิใจแล้วก็มีอารมณ์ดีขึ้นมาก ทีนี้คงจะไม่ต้องถูกโกรธอีกแน่ๆเลย
โอเค
โอ้มีเรื่องอีกแล้วเหรอ
speed boost เปล่าผมก็ยังไม่รู้นะว่าผมอ่านอังกฤษไม่ค่อยจะเก่งมากเท่าไหร่นะครับผม
เรียกกันใหญ่เลย
ต้องขออภัยนะครับ
สารใจแอนนะ นี่ซุปเปอร์ใจแอนกำลังมีบทบาทมากทีเดียวนะฉันว่าฉันอยากจะเป็นซุปเปอร์โนบิตะบ้างเหมือนกันล่ะ
มาถึงจุดนึงก็จะเบื่อเองอะนะ
โอเค
ทำไม
โอเค
เมื่อมีคนเป่านกหวีดเรียกแล้วก็ต้องบินไปใช่ไหมถึงแม้ว่าจะมีธุระอย่างอื่นก็ตามต้องบินไปช่วยคนที่เป่านกหวีดซะก่อนนะจริงไหมล่ะฮะ
โอเค
โกหก
ไม่ได้โกหกนะเนี่ยนายดูนู่น
อุ๊ยกำลังบินถือขนมอยู่ด้วย
เนี่ยคิดว่าคงจะถูกเรียกขณะกำลังจะกินขนมอยู่แน่ๆเลย
โอเค เฮ้ย
อ้าว อุ๊ยทีนี้อยู่ในชุดเข้าห้องน้ำแฮะเฮ้ยถ้าทำแบบนี้
เอา sniper นะครับ เราก็จะเพิ่มความกว้างนะเฮ้ยแม่งเก็บ
100 ครั้งก็ไม่สามารถกวาดออกได้
อยากเป็นอีกแล้วซุปเปอร์อะไรแบบนี้ น่าเบื่อที่สุดเลยเห็นใจกันบ้างดิ โอ้เห็นใจกันบ้างจะไม่น่าเรียกเลย
สไนน่าจะดีเนาะ เราจะใส่ความกว้างหน่อยๆนะครับ
จะทำยังไงดีฉันรู้สึกเป็นห่วงอะ
ว่า เดี๋ยวก็คงจะบินมาหาเองหรอกนะ
speed boost
ฮะ
เปล่าวะ
นี่โนบิตะ
อาหายนั่นไงเห็นไหม
นี่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ปึ๊บ
เราได้ยังไง
เออ
คือ
ปึ๊บ
มันดึกมากแล้วนะตอนเนี้ย
ปึ๊บ ปึ๊บ
ฉันจะฟังเรื่องของเขานะนี่โนบิตะคิดว่าที่ตรงนี้ไม่ค่อยจะดีละ
ปึ๊บ อุ้ยปึ๊บ
อย่างนั้นที่ตรงนี้คงไม่เป็นไรฉันหรือเปล่า
ปึ๊บ
เออคือว่าถ้าจะเลิกแล้วก็
นี่นายทำใจดีๆไปนะ
นะอะไร
ช่วยด้วยช่วยด้วยเพื่อน
ทำไมบ้าง
นั่นก็เพราะว่าเมื่อสวมใส่แล้วจะทำงานได้ครบ100 ครั้งมันก็จะถอดไม่ออกอะเด็
เออเก่งมาก เยี่ยมมากเพื่อน
เออใช่
อะไร คือแบบนี้แล้วทำไมไม่บอก
เพื่อนอย่าไปอยู่ตรงนั้นลูกอย่ามันตาย
แบบนี้ก็มีด้วย
นายอยากใส่เองทำไมล่ะ
ไม่รู้ว่าไอ้นี้มัน speed boost มานะ เฮ้ยชิบหายชิบหายมาดิระยะไกลนะเว้ย damage มาดิกวนตีนนะกวนตีนนะเราจะไปกวนตีนมันนะ
บอกมา
ช่วยจัดการไอ้ไก่แอนคนอันธพาลด้วยเถอะ
สบายมากเลยไม่มีอะไรดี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 
มาดิ
แกเข้าไปนี่แน่นี่แน่
โอ้ยแม่งเอ้ย
ลูกโป่งเหมือนสำหรับเชิดครับ
ผมว่าจะเอาปืนกลน่าจะดีกว่านะปืนสองกระบอกอะ เอา damage นะครับเต็ม max heal แล้วก็ความอึดนะครับผม ว่าชนแล้วมันจะอึดหน่อยนะครับ
เฮ้ยโดเรมอนวันนี้หนาวเป็นพิเศษเลยนะ อะไรกันอุตส่าห์ทักทายด้วยแล้ว ไม่น่ารักเลย นี่เองเหรอก็ใช่นะสิเป็นยังไงบ้างล่ะฮะ
เอาปืนสองกระบอกนะครับเออหือ น่าจะดีนะครับผม ปืนสองกระบอกแต่ยี่นี่ไม่มาเก็บไม่จะขโมยของผมนะครับ
โนบิตะอยู่ในโต๊ะโคตสึไม่มีการบ้านทำหรือไงลูก
ไม่มีหรอกครับ
ถ้าอย่างนั้นเราก็ออกไปวิ่งเล่นข้างนอกซะบ้างสิไป
ไม่เอาอ่ะข้างนอกหนาวจะตาย
หนาวเหนืออะไรกันนะเด็กๆไม่ต้องกลัวหนาวหรอกนะนี่เห็นไหมไปไปนี่ยืน
โอเค
โอ้แม่ก็
ดี น่าเบื่อจริงๆเลยเรานี่ไป
โอ้แย่จังเลย
นี่เก็บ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  แล้วก็ต้องเก็บของตัวเองบ้างนะครับ
โดเรมอนข้างนอกหนาวใช่ไหม คิดไม่ผิดเลยเราไม่ออกข้างนอกดีกว่า
นี่นะ
เฮ้ย
ฮิวให้แบบเต็มแม็กนะ
ฮะ เอ๊ะ
แล้วก็ขึ้นบันไดใช่แล้ว แล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็เปิดประตู เชิญเลยครับ ว้า น่าขอบใจมาก
โอ้
เอาความอึดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเผื่อตายนะ
แหมตกใจหมดเลยอ่ะคิดว่าโดเรมอนมีสองตัว
ก็ใช่เด็ก
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
อ๋อ อ่า อันเนี้ยเหรอ ลูกโป่งเหมือนสำหรับเชิดอ่ะฮะ
สำหรับเชิดเหรอ
นายก็ลองเป่าดูเด็ก
ก็ได้
อึ๊บอึ๊บนะครับ
โอ้เหมือนฉันเปียบเลยอ่ะ
ใช่แล้วล่ะมันก็จะเหมือนกับคนที่เป่าทุกอย่างเลย
ปึ๊บ
นี่ เออถ้าอย่างนั้นโดเรมอนที่เพิ่งกลับมาเมื่อตะกี้ก็เป็นโดเรมอนอันที่เป่าอย่างนั้นใช่ไหมะ
ใช่แล้วล่ะ ก็เพราะว่าข้างนอกมันหนาวฉันถึงได้ใช้มันออกไปแทนฉันไงล่ะฉลาด
โอ้โหแม่ง
เอ๊ะ
เพื่อนเกินไปเปล่า
อันนี้บังคับมือ นี่
เยอะเกินไปอ่ะ
ให้มันเคลื่อนไหวได้อะ
เพื่อนกระสุนอย่างรัว
อันดับแรกนะนายก็ต้องสวมไอ้นี่ซะก่อน ให้โนบิตะสวมซะ
นี่นะไม่เหมือนกับพ่อค้าขายผักสดเลย
หลังจากนี้นะลูกโป่งก็จะเคลื่อนไหวตามอาการเคลื่อนไหวของนาย
เออจริงด้วย เออ เอ๊ะจริงด้วยสิฮะมันเคลื่อนไหวตามฉันตลอดเลยอ่ะ เออแล้วมีกระจกเอาไว้ทำอะไรเหรอเนี่ยฮะ
กระจกก็จะรับภาพมาจากการมองของลูกโป่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าดูภาพในกระจกมันก็จะสะดวกในการเคลื่อนไหว
เฮ้ย เกลียดเชี่ยนี่
อ๋อ อ๋ออย่างนี้นี่เอง เออดี
นี่
อ่ะโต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  นายชอบแกล้งแต่ฉันไม่ให้ยืมหรอกเถอะ
เฮ้ขอโทษขอโทษเออให้ออกไปเดินนอกสักหน่อยก็จะดีนะ
อันนี้อะไรเนี่ยสีม่วงน่ะ มันจะเหมือนยิงรัวเลย เฮ้ยยิงรัวปกติอะ
เดินตรงไปแบบนั้นแหละ อ้าวเปิดประตู อึ๊บ อ้าว
ก็ถ้าไม่มองกระจกให้ดีๆแล้วก็การเปิดประตูของนายก็จะเร็วเกินไปนะสิหกล้มเลยเห็นหรือเปล่าล่ะฮ่า
นี่ของกูนี่เนี่ยเฮ้ยมันตัวใหญ่รู้สึกว่าผมตัวใหญ่ขึ้นนะเนี่ย
นะ
เออตัวใหญ่แปลกๆอะ
เลี้ยวขวา แล้วก็ลงบันไดไปเลย
ไม่เก็บของผมนะครับผม เอ้า
ใช่ใช่ใช่แบบนั้นดีแล้วเกีย
<laughs> นั่นคุณแม่นี่
จะออกไปเดินเล่นข้างนอกใช่ไหมลูกโนบิตะ
พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยนี่แต่ว่าเราทำเป็นเข้าใจไว้ก่อนดีกว่า
โอเคครับ อะไรอ่ะ
อย่างนี้เลยลูกถ้าจะออกไปเดินเล่นแล้วก็ดีมากเลยนะจ๊ะ
โอเคต่อนะครับ
เด็กจะต้องทำแบบนี้นะลูกนะอ่ะไปได้แล้วลูก
ไอ้สีม่วงผมก็ยังไม่รู้มันคืออะไร
อ๋อใช่แล้วคุณจะบอกให้ไปเที่ยวเล่นข้างนอกบ้านแน่ๆเลย <laughs> กำลังจะออกไปอยู่แล้วถึงจะหนาวก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตัวจริงของฉันอยู่ในห้องที่อบอุ่นแบบนี้ไงล่ะ
อย่ากลับมาช้านะลูก
เลี้ยวขวาแล้วก็เดินตรงไป เดินตรงไปแบบนั้นแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงสี่แยก ฮะโอ้ยคุณครูมา ไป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 น่าจะไม่ใช่แล้วตัวจริงของฉันอยู่ที่ห้องไม่จำเป็นจะต้องวิ่งหนีเลยนี่นา
โนบิตะดูไม่หนาวเลยนะทั้งที่อากาศหนาวแบบนี้การออกเดินเล่นมันก็ดีอยู่หรอกนะแต่ว่าเธอต้องเรียนให้มากขึ้นกว่านี้นะเพราะว่าผลการเรียนแย่มากในต่ำสุดของนักเรียนทั้งชั้นเลยทีเดียวนะรู้เปล่า
อ๋อรู้แล้วนะ
ไม่คุณครูกำลังจะดุเรื่องอะไรสักอย่างแต่ว่าเราไม่ได้ยินก็ช่างมันเถอะ
เข้าใจไหมโนบิตะ
ปืนกล มันรัวแปลกๆ
ต้องเป็นที่หนึ่งในชั้นเรียนต้องเป็นที่หนึ่ง พูดไปนี้แล้วโนบิตะยังไม่เข้าใจอีก
โอเคนะครับ
เหรอ
ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมชอบเกมนี้มากเลยนะสนุกมากนะครับ
เอาละถ้างั้นไปได้แล้ว
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
เจ้าหมอนี่
เย้
เรื่องกูไหม